เคครับผมสำหรับเกมสุดท้ายของสาย C ในค่ำคืนวันนี้กับเกมที่ หก พร้อมแล้วไป Booyah กันครับกับแดนชำระบาปป้อย เอาละ บี เค แอล ตรงนี้เริ่มก่อนเลยครับผมจากน้องแฮมครับตรงนี้แล้ว บี เค แอล ตรงนี้เสียมาขามไปครับผมแล้วโดนสวนกลับมายังไงดี บี เค แอล ตรงนี้ ดี วาย เลงแฮมสับเข้าไปสับเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งยังตั้งได้ทันทันครับตรงนี้ ดี วาย เอาดีครับสองเอาดีครับผมยังไง บี เค แอล จะเข้ามาช่วยหรือเปล่าแฮมอัดเข้าไปแล้วแฮมดาวลงไปครับตรงนี้ปังขามดาวกาดหลายการเปิดอีริมแรกมาได้ครับตรงนี้เอาเลยครับผมเก็บมาได้ยังไงดีด้านบนเรา ดี วาย จบไปเลยครับโดยการลื้อของรายการครับผมดีเข้าไปครับตรงนี้โดนไปเจ็ดสิบสี่ทางเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งเอายังไงครับฮูเล่ฮูเล่ตรงนี้เราฮูเล่ดาวลงไปครับผมเอาเลยครับแล้วบิดดาวไปสองมายังอยู่ครับตรงนี้เอาเลยครับดันเข้ามาครับผมแล้ว บี เค แอล Hunter ดาวลงไปครับตรงนี้เล็บบิดจากใต้วอลชุบได้อยู่เอาสี่ตรงนี้เอายังไงเราสแนปเข้าไปครับแล้วเพื่อนมาแล้วตรงนี้เราล็อกเซนไลท์เก็บเอ็นเจมาได้หนึ่งครับตรงนี้กับระเบิดมาแล้วปาเข้าไปครับตรงนี้โดนหรือเปล่าบึ้มเข้าไปบึ้มเข้าไปยังไม่โดนครับตรงนี้เอาแล้วเรามีส่วนเข้ามายังไงดี ที แอล ซี ตรงนี้เสียมาร์กไปก่อนครับผม ที แอล ซี เสียไปหนึ่งแล้วปั๊บตรงนี้เข้ามาช่วยได้ไหมซีมาได้หนึ่งครับตรงนี้แล้วเหลือฟาวิทแล้วฟาวิทโดนส่วนเข้ามาผมเหลือฟาวิทกับวอเตอร์ยังไงดีครับตรงนี้เอายังไงยังไงดีพี่พลอาจเข้าไปครับ ที แอล ซี ที แอล ซี คนเดียวเอาดิครับภูมิแล้วตรงนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับ เค ดี เอ็ม หรือ ที แอล ซี จบเก้าไปอีกหนึ่งครับผมโซ และบิดตรงนี้เสียฮูเล่ไปแล้วครับผมตรงนี้ยังไงแล้ว เอ็น เจ ตรงนี้ค่อยๆคืบคลานเข้ามาแล้ว เอ็น เจ ตรงนี้เก็บมาได้หนึ่งครับจากสตาร์ครับผมแล้วตรงนี้ครับปังปอนดาวลงไปครับเอาดีครับตรงนี้แล้ว บี เค แอล เด็กชายไข่เก็บ เอ็น เจ มาได้ครับตรงนี้เอา บี เค แอล เอายังไงครับตรงนี้เอาดีครับแล้วตรงนี้ลูกดาวลงไปครับ เอ็น เจ เสียไปสอง เอ็น เจ เอ็น เจ จบไปอีกหนึ่งจ้า เอ็น เจ จบแปดไปครับผมตรงนี้เอาเลยครับเจอใครตรงนี้ฮูเล่แล้วลูเฮโดนสวนกลับมาครับกระป๋องตรงนี้เก็บมาได้อีกหนึ่งเอาโดนอัดครับเอาเลยครับแล้วโซนิกตรงนี้อาดเข้าไปใต้วอลทันอยู่ครับตรงนี้เอายังไงเราโดนอัดเข้ามาเอาดิครับผมดีโอดีโอตรงนี้โซโล่ยังไงอาดเข้าไปแล้วเก็บ เค ดี เอ็ม จบเจ็ดอ่าจบ ไปอีกหนึ่งครับผมจบเนี่ยเดี๋ยวนะฝนมันจะตกนะ ลุงพยายามอยากให้บูเกมนี้แล้วรายการตรงนี้ยังไงครับเสียไปสองเหมือนกันตรงนี้แล้วเหลือลีโอกับโซโร่เอาดิครับผมตรงนี้ยังไงแล้ว บี เค แอล ตรงนี้เสียฮันเตอร์ไปครับยังชุบกลับมาได้อยู่ครับเอาแฮมตรงนี้อันระเบิดเข้ามายังไงดีเอาแฮมใต้วอลไปทีนึงครับตรงนี้เอาดิครับ บี เค แอล เสียไปสองเสียไปสองตรงนี้ยังไงมาขามอัดเข้าไปตรงนี้ใต้วอลทันอยู่ครับตรงนี้แฮมเจ้าแฮมตรงนี้ยังค้ำให้อยู่เอาคิวก่อนไหมก้าตรงนี้เหลือลีโอคนเดียวแล้วครับผมตรงนี้กระป๋องบอกว่าเข้าวงมาเข้าวงมาแล้วอาดเข้าไปอาดเข้าไปยังติดไอวอลอยู่ครับตรงนี้เอาดิครับผมแล้วบียังไงดีพี่บอลจะเข้าวงได้หรือเปล่าครับแล้วบิดตรงนี้เสียไปอีกยังไงดีเสียไปสองหลายๆตรงนี้ครับกระป๋องอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปติดไอวอลอยู่ครับตรงนี้อาชิซันแนปเข้าไปซันแนปเข้าไปซันแนปเข้าไปครับผมทีมได้ไหมขอ Booyah ได้ไหมเกมนี้ขอ Booyah ได้ไหมเราโดนซันแนปมาเจ็บเจ็บเลยครับตรงนี้เช่นกันครับผมเอ็ดดีก็เช่นกันแล้วแลบบิดเหลือคนเดียวแลบบิดคนเดียวยังไงเราเรียบร้อยสิครับตรงนี้ บี สอง เก็บมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้แลบบิดจบไปอีกหนึ่งเอาดิครับตรงนี้กระป๋อง บี เค แอล แล้วก็ล็อกแซนไลท์ครับผมนะแล้วก็ เอส ซี ซี แคนสุดท้ายจ้าสวัสดีน้องเพชรจ้า เอาดีครับตรงนี้เจ้าบูย่าจะเป็นของใครบูย่าจะเป็นของใครเอ็ดดีแล้วโดนสู้กันมาครับตรงนี้ด่าลงไปครับจากคอมเอาสิครับผมเอายังไงครับ เอส ดี ตรงนี้ล็อกเซนไลท์ตรงนี้ก็เช่นกันล็อกเซนไลท์ตรงนี้ก็เช่นกันเร็ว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 อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเน็ตจ๋าเน็ตจ๋าอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเกมจะจบแล้วเกมจะจบแล้วตรงนี้เอาสิครับผมกระป๋องตรงนี้ดีๆเปิดวาร์ปขึ้นมากระป๋องเปิดวาร์ปขึ้นมาแล้วโดนสวนกันมาครับเค้กก็ใต้วอลไปทีนึงครับตรงนี้เอายังไงเอาดีครับผมเน็ตจ๋าอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเน็ตจ๋า
Double kill.
สวัสดีเจ้าเบสครับตรงนี้เอาแล้วครับกระป๋องเก็บมาได้ครับตรงนี้เราล็อกเซนไลท์ล็อกเซนไลท์ยังไงดีล็อกเซนไลท์ยังไงดีล่ะยังอยู่ครับผมเอาสิครับมีสิทธิ์ที่จะคว้า Booyah กันได้ทั้งหมดกระป๋องตรงนี้มีภาษีเยอะสุดนะเพราะเหลือคนเยอะที่สุดแล้ว บี เค แอล ตรงนี้ยังอยู่อีกหนึ่ง บี เค แอล มาขามมาขามยังไงมาขามแล้วโดนสวนกันมาได้วอลทีนึงครับตรงนี้ยังไงมาขามเอาดิครับผมยังไหวอยู่มาขามยังไหวอยู่ปัญญาอยู่เอาสิครับมาขามเอาเรื่องมาขามเอาเรื่องยังไงเราเราตรงนี้กระป๋องเสียไปครับกระป๋องเสียไปสองเอาดิครับผมเราลื้อ เอส ดี จบไปอีกหนึ่งครับผมตรงนี้กระป๋องครับลื้อไปได้อีกหนึ่งเอาดิครับยังชุบได้อยู่ยังชุบได้อยู่เอาดิครับ บี เค อย่าเพิ่งเป็นอะไรจะจบแล้วจะจบแล้วฝนมันจะตกไงขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะครับตรงนี้กระป๋องครับสามสามแล้วครับตรงนี้ยังไงดีสามสามตรงนี้กระป๋องอัดเข้าไปมาดูล็อกเซนไลท์กันบ้างใครจะเปิด Booyah ครับตรงนี้เอาอีกแล้วใครจะเปิด Booyah ล็อกเซนไลท์หรือกระป๋องล็อกเซนไลท์หรือกระป๋องตรงนี้กระป๋องขาไม่อยู่แล้วปาระเบิดเข้าไปครับตรงนี้เอาดิครับไหมยังขาไม่อยู่ยังไงดีล็อกเซนไลท์ตรงนี้อาดเข้าไปอาดเข้าไปอาดเข้าไปเนี่ยยังชุบกันได้อยู่ยังชุบกันได้อยู่กระป๋องกระป๋องจะเอา Booyah หรือเปล่าเอาดิครับเสียไปหนึ่งครับตรงนี้ยังไงอมเลย โอ้ขอโทษทุกคนด้วยนะครับขอโทษทุกคนด้วยนะ ขอโทษเรื่องเน็ตด้วยนะครับ นะจบไปสำหรับเกมสุดท้ายนะ Booyah เป็นของกระป๋องนะจ๊ะ